พิเศษคนที่เบื่อเมียครับผม เอ้า ช่วยกัน ว่าการขอสักทีจะดีไหม เมียใครๆเมียเมียเมียผมเนี่ยถ้าเขาลอยจะงอยคางให้ดังกองแล้วฟันศอกใส่หน้าสักห้าที เบื่อเมียเพียไปหมดทางกายรู้ว่าไม่เอาไหนสมัยขอมี ด่าเราแต่เช้าตู่กูมึงปั๊บยังตามห่วงหึงนะไม่เคยเลือกที่ ว่าการขอสักทีจะดีไหม เมียใครๆจะเหมือนเมียผมเนี่ยตื่นมาแล้วข้าวปลาไม่เคยหุงซื้อแต่แกงข้าวถุงกินทุกที ตุงตังและใช้จังไม่กลัวเซ็งคิดแล้วสิ่งเชื่อได้ต้องขายที เมื่อไรแล้วมันจะตายสักที ดูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่งพูดถึงเมียเรามันละเฮียในสวงยกให้เป็นเมียหลวงแม่ยังทำหน้าเบิก แก่ง่ายตายยากเหลือเกินสาธุขอให้เดินบังเอิญลมเติกพี่ในใจจะคุยกับใครก็หึงหึงที่สุดละหัวปูดหมดแล้วเนี่ยวันดีและคืนดีจะมีเกียร์ดูสิเนี่ยโดนเกียร์จนหัวโน เหยียบยกงานเพลงของคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณช่วงนี้ครับสาวชา สำหรับคนเบื่อเมียทั้งหลาย เอ้า ว่าตุงตังและใช้จังไม่กลัวเจ๊งคิดและเซ็งเชื่อได้ต้องหายที เบื่อไรแล้วมันจะตายสักที ดูบัญชีติดหนี้ตั้งล้านหนึ่งพูดถึงเมียแล้วเงียบไปหมดทางสวงยกให้เป็นเมียรวงแม้ยังทำหน้าเบิก แก่ง่ายตายยากเหลือเกินสาธุขอให้เดินบังเอิญลมเติง พี่ในใจจะคุยกับใครก็หึงหึงที่สุดหัวปูดหมดแล้วเนี่ยวันดีและคืนดีจะมีเกียร์ดูสิเนี่ยโดดเกียร์จนหัวโน งานเพลงเก่าๆจากคุณพ่อสอนเพชรสอนสุพรรณครับ พี่ทนไม่ไหวแล้วน้องเอ้ยพี่ทนทำเฉยมานานแล้ว
สวัสดีค่ะลูกค้า ศูนย์เก้าทุกท่านนะคะ ตอนอยู่ข้างล่างมองขึ้นมามันสว่าง แต่พออยู่ข้างบนมองลงไป ไม่รู้ใครเป็นใครนะ แต่ว่า ยังไงก็แล้วแต่วันนี้มีความ ปลาบปลื้มดีใจ มาก ปกติเราครอบครัวศูนย์เก้าจะจัดงานที่โรงน้ำแข็ง เราอิ่มเอมปลาบปลื้ม เพราะว่าเราถือว่าทุกคนคือ ครอบครัวของศูนย์เก้าน้ำแข็งหลอด ซึ่งเราอยู่ด้วยกันมานาน บางคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ ยังไม่เป็นบริษัท บางคนก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ยังเป็น ศูนย์เก้าธรรมดา เดี๋ยวนี้เป็นบริษัทศูนย์เก้าแล้วก็มีสาขาอยู่ที่ดอนหวานอีกหนึ่งสาขานะคะ ก่อนอื่น Mountain Beach ก็คือเนี่ยคือร้าน Mountain Mountain ก็แปลว่าภูเขาเนาะ Beach แปลว่าอะไรนะ อ๋อทะเล ทะเลภูเขาใช่ไหม ถ้าทุกคนอาจจะเห็นว่าเข้ามาอยู่ข้างนอกอาจจะว่ามันไม่กว้างขวาง แต่ก็กว้างขวาง อาหารก็อร่อย นะคะ อาจจะมีช้าบ้างก็ไม่เป็นไร เราก็ฟังเพลงไปเรื่อยๆ ดิฉันหวังว่าหลายๆท่านคงมีความสุข แล้วก็ดื่มด่ำกับเสียงเพลง แล้วก็วันหลังติดใจก็มาเองได้ วันนี้ศูนย์เก้าพามาเลี้ยง วันหลังพาศูนย์เก้ามาเลี้ยงบ้างด้วยนะ ถ้ามาชวนแม่ด้วยเด้อ หรือปีสองสามจะเป็นปีที่ร่ำรวย นะ และหลายคนที่เริ่ม ก็ขอให้ร่ำรวย การที่จะร่ำรวยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ตัวเราด้วย หนึ่งขยัน อดทน มีมานะ ไม่ท้อถอย แม้ว่าฤดูกาลที่มันปาที่สุดใช่ไหม
สาธุค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ศูนย์เก้าก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินเต็มกระเป๋าตื่นเช้ามาไปใส่ก็ขอให้ได้แต่เงิน อ่า ไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ
สา ธุค่ะ และนี่ก็คือ
ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปีนี้อาจจะมาในรูปลักษณ์ที่แตกต่างนะคะ เนื่องจากเราก็ไม่ได้จัดปีใหม่กันมาหลายปีแล้วนะคะ เนื่องจากเอ่อโควิดอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ปีนี้ก็เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้กลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งนะคะ จะอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อเลยจนทุกวันนี้ก็ยังอยู่กันอย่างเหนียวแน่นนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ แล้วก็ในปีถัดๆไปนะคะ ศูนย์เก้า ก็จะมีสิ่งอะไรใหม่ๆให้ลูกค้านะคะ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าว่าเราจะพาลูกค้าก้าวไปอย่างมั่นคงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผู้มีอุปการะคุณของบริษัทศูนย์เก้าน้ำแข็งหลอดทุกคนนะครับ ผมมีความรู้สึกยินดีและดีใจมากๆที่เห็นรอยยิ้มของทุกๆคนในงานนี้ ศูนย์เก้าน้ำแข็งหลอดเป็นโรงงานที่มีกลุ่มลูกค้าเยอะที่สุดในจังหวัดมหาสารคาม ผมมีความยินดีและมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาสินค้าของเราให้มีคุณภาพ และปีหน้าอาจจะมีอะไรแปลกใหม่สำหรับสินค้าของเรานะครับ รอติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ว้าวว้าว
กราบสวัสดีนะคะ ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เป็นอีกปีหนึ่งนะคะของการจัดงานเลี้ยงนะคะ ขึ้นปีใหม่เนาะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะที่ยังเหนียวแน่นแล้วก็ยังเป็น ครอบครัวเดียวกันของศูนย์เก้านะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆ ในปีนี้ก็เป็นลุคใหม่นะคะที่เรามาจัดงานที่นี่ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้เปลี่ยนแปลงอะไรในสิ่งที่แบบน่ารักนั่งชิลๆสบายๆนะคะ ในปีต่อไปก็อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งนะคะ มันก็จะทำให้ทุกคนมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะคะกับพวกเราทีมงานรถแห่ชอช้างมิวสิกชัยภูมิในวันนี้ คบคบกันมานานไม่ยอมไม่ใช่นามสกุลลักเล็กชุนละมุนก็พอจะอดทนไว้ มารักรักเธอจนเกินทอดใจ ทำใจว่าเราจะต้องขาดทุน เฮ้ ซิกเซ็กอัพไปเป็นเดือนที่ขึ้นขึ้นอัพไปเป็นปีบอกแต่งปีนี้แล้วเลยไปแต่งปีน้องปีไหนตัวฉันก็ยอมพ่อ คนขาดทุนฉันจะไม่ยอมขาดทุนมามันเนื้อก็แต่งไปแล้วฉันยังเป็นแมวนอนเมื่อ มันไต่ก็มานะปีนี้ ฉันเป็นยายสีนอนแซ่ เสียงกันบ้างผ่านมา ฉันต้องภาวะ คอยแก้ คบคบกันมานานเวลายังผ่านไปไกล หลับหลับไปทำไมเธอยังไม่กล้า เสนอถ้าร้องฉันยอมให้ผ่อนหน้าเธอแต่เธอต้องยองโยกกันมากมา สุดยอดเลย
ครับ ซิกเนเจอร์ช่อช้างมิวสิกครับพี่น้อง และพิลาแห่งอีสานชาชาชา จากทีมงานอาจารย์นักดนตรีรักเล่าขาแบนสิบแปดปี One two three go.
ก็ขอบคุณที่มาแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกัน อย่างมีความสุขนะคะ คุณแม่ก็ขอปิดงาน แต่พวกพวกคุณก็นั่งต่อไง แม่จะลงไปแล้วไง อ่ะเดี๋ยวให้แป้งพูดบ้าง
ค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นงาน after party นะคะลูกค้าทุกคนสามารถขึ้นมาร่วมสนุกบนเวทีได้หรือใครที่เป็นนักร้องอยากร้องอยากร่วมแจมนะคะก็มาขอเพลงได้ที่นักดนตรีนะคะร้านเปิดถึงเที่ยงคืนนะคะสามารถนั่งอยู่ได้ถึงเที่ยงคืนค่ะก็ขอเปิด after party นะบัดนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ยิ้มอีกทีใครไม่สอนและเฉยเฉยและดี มันละไม่เไม่ดีไม่ดีอย่าทำสาวคนไหน